สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาใน Backroom Morph กันนั่นเอง อ่า เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปตามหาสิ่งมีชีวิตลึกลับ โดยที่เราจะไม่ใส่เสื้อสูทแล้วนะฮะ เพราะว่าจาก part ที่แล้วที่เราใส่เสื้อสูทไปตามหาสิ่งลึกลับนั้น มันทำให้แบบว่าการเล่นของเรามันง่ายเกินไปนะ ไม่มีใครในเกมนี้สามารถทำอะไรเราได้เลยนะฮะ และแน่นอนที่เราแบบไปตัวเปล่าไปฝ่าโชคชะตากับเหล่าบรรดาสิ่งมีชีวิตลึกลับ ก็คงจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรไว้ป้องกันตัวบ้างนะฮะ ซึ่งสิ่งที่จะป้องกันตัวเราได้ก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะ ก็จะมีปืน Glitch Power แล้วก็ปืนไฟนะฮะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรดี อันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้ Glitch Power เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราลองซื้อดูก่อนไหมอ่า เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ใหม่แล้วนะ เป็น Glitch Power อู้สัมผัสได้ถึงความหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าว โอ้ เป็นพลังอย่างนี้นี่เอง มาแล้วทีนี้นะฮะ การตามหาเราก็จะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป รู้สึกว่าถ้าเราเป็น Glitch Power เราสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะ เราแปลงร่างเป็นไอตัวนี้ละกันนะ มันดูเป็นตัวปุ้มปุ้ยดี โอ้ไม่ปุ้มปุ้ยเลยตัวอย่างใหญ่ งั้นเป็นตัวนี้ละกันนะฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆกับเด็กทารกที่ประหลาดอ๋อดูเหมือนว่าตอนแปลงร่างเราใส่ Glitch Power ไม่ได้ ฉะนั้นเราไม่แปลงร่างดีกว่าอะไรเดี๋ยวต่อไปแล้วเราคงต้องไปเดินโซนแถวฟอปป้านะ เพราะว่าโซนฟอปป้าเหมือนจะยังมีอะไรที่เรายังไม่ได้หา โซนฟอปป้าถ้าจำไม่ผิดเลี้ยวมาทางนี้ รู้สึกว่าคำใบ้ของสิ่งของนะฮะ จะอยู่ที่แป๊บหนึ่งเอาพลังออกก่อน อยู่ที่เบสนะฮะ อืมสลับพิกกี้นะ พิกกี้โทฟี่เขาบอกว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งใกล้ๆกับที่ที่ฟอปป้าอยู่ แล้วก็คำใบ้ของตัวสามหัวนี้บอกว่า easy นะฮะ โอ้ตกตกใจนึกว่าใคร นึกว่ามีผีตัวไหนเดินมาอะไรเราลองเดินไปที่ฟอปป้าดูหน่อยละกันนะ เพราะว่าทางนี้ไม่เคยมา อ้าวหวัดดี นี่ยิง ปึ๊บ เฮ้ย นัดเดียวไม่ตาย ปึ๊บสองนัดไม่ตายสามนัดไม่ตายสี่นัดไม่ตาย อื้อ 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 ตาย ทำไมมันไม่ตายอ่ะ อืมอืมอืมโอ้โห อื้อ โอเค โอ้โห เป็นพลังที่ดูงอกง่อยมากเลยนะ ยิงไปตั้งนานไม่ตาย แล้วนี่อะไรเนี่ย ตรงนี้มีกำแพงบึ๊บๆอยู่ ถ้าเราเข้าไป เราก็จะเจอกับบัฟนะฮะ แต่ว่าข้างในนี้มันน่าจะมี trophy บัฟรอเราอยู่ แล้วนี่อะไรอ่ะ มีค้อน อ่ะ เอาค้อนก่อน ปึ๊บ ไม่ได้แฮะแสดงว่าเราคงต้องไปตามหากุญแจอยู่ข้างใน แต่เราไม่กลัวหรอกนะ เพราะว่าเรามีพลัง Glitch Power อยู่ ถ้าจะมาก็เราก็ยิงใส่อย่างเดียว ไงมาแล้ว ยิง อื้อ ยิง อืม ปิ้ว ปิ้ว อื้อ อื้อ โดน โดน อืม อืม โอ้โห โอเคเรียบร้อย อันนี้ไงเจอกุญแจแล้ว โอเค เรารีบไปก่อนที่หมาจะเกิดดีกว่า เฮ้ย มีลูกศรชี้มาตรงนี้อาจจะได้ว่าอ่ะมา อือหืออืมเกิดข้างหลัง อืมแต่เราไม่กลัว เรายิง ยิง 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 โอเค สวย เราไปทางนี้ก่อนดีกว่านะฮะ อ๋อ คราวนี้ต้องใช้ค้อน ปึ๊บ นี่ไง ปึ๊บ เก็บ สปองบ๊อบอะไรเรารีบไปดีกว่าผมว่าเจ้าหมาตัวนี้ไม่น่าจะกระโดดข้ามกำแพงได้ฟึบไปแล้วรู้สึกว่า Entity นะฮะจะไม่สามารถข้ามเขตแดนตัวเองได้นะฮะพอเราออกเขตแดนตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันจะเดือทันทีเลยกุญแจ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นปึ๊บหมาบัฟนั่นเองโอเคเรียบร้อยได้แล้วนะครับสองตัวโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้มี trophy โอ้นี่ไงตัวสามหัวที่เขาบอกว่า easy easy มากๆเลยตรงนี้ portal ถ้าเราซ่อมปึ๊บ นี่ไงประตูมิติเปิดแล้วอยากรู้จังว่าประตูมิติมีอะไร glitch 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 ข้างในนี้มันน่าจะเป็น glitch แน่นอนเลยถ้าเกิดว่าคนเขียนกำแพงแบบนี้โอ้ เป็น parkour obby แต่ว่าตรงนี้มีโอ้ยปึ๊บมีปั๊บ อันนี้คือตัวอะไรอะจัมจัมจัมโอเคจัมจากตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้เป็น obby เล่นง่ายๆสบายๆนะฮะจัมปึ๊บกระโดด แล้วก็กระโดด ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ don't go ห้ามเข้านี่ไงข้างหน้านี้มีอะไรก็ไม่รู้อยู่แต่ว่าเขาบอกว่าข้างล่างนี้มี monster อยู่เอ๊ะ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 ฉันจะรอดักคนที่กระโดดพลาดโหแล้วตัวนี้ดูแบบน่ากลัวมากแต่ไม่ต้องห่วงเป็นใยไปนะฮะอันนี้เป็น parkour ง่ายๆสบายๆและเราไม่มีทางตกไปโดนปีศาจตัวนี้งับแน่นอนหรือต่อให้ตกเราก็มีพลัง Glitch Power ที่สามารถยิงได้ แล้วเราก็ได้ Slender Man หรือ something หรือ Spider Man อ้าว เอาจู่ๆมันก็ตายโอเคหวังว่ามันคงจะไม่เกิดนะเราไปแล้วโอเคแล้วไงต่อเราตกตายเลยดีไหมไม่เอาดีกว่านะถ้าเกิดว่าเราตกตายบางทีมันอาจจะพาเราไปโผล่แบบว่า spawn อะไรงี้ขี้เกียจเดินนะเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันมาไงเรียบร้อย ทำไมผมรู้สึกแปลกๆแฮะเหมือนที่นี่เป็นที่ใหม่ยังไงก็ไม่รู้ข้างหน้านี่มี Trex นะฮะแล้วตรงนี้ก็มี Pick the right one มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ แล้วตรงนี้มีประตูเปิด เฮ้ยเตรียมก่อนเตรียมก่อนเผื่อมีตัวอะไรโผล่มา เฮ้ยเฮ้ยนี่มันห้องสระว่ายน้ำลึกลับนี่นะห้องสระว่ายน้ำนี่มีอะไรไหมนี่ไงมี trophy อยู่ตรงนี้เก็บ เป็นกระต่ายแบบ glitch นั่นเองนั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีท่อน้ำอยู่ถ้าเรามุดลงไปเฮ้ย no clip เพื่อกลับไปเฮ้ยตอนนี้เราลงมาอยู่ชั้นข้างล่างแล้วนะฮะตรงนี้เขาชี้เป็นระเบิดตรงนี้ชี้เป็นกุญแจแล้วตรงนี้ต้องใช้ระเบิดโอเคแล้วเราไปเอาระเบิดก่อนสวัสดีจ้ามีใครอยู่ไหม ไม่มีแฮะทำไมชั้นนี้มันดูไม่มีอะไรเลยโอ้แต่ข้างบนตรงนี้มันดูน่ากลัวมากมันมืดนั่นแสดงว่าผีอาจจะเฝ้าอยู่ข้างบนก็เป็นได้ผมว่าข้อดีของ Glitch Power อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันเป็นแบบว่ามุมกล้องแบบนี้ให้ทำให้รู้สึกมันกระโดดง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ข้างหน้านี้มันต้องมีอันตรายอะไรอยู่แน่นอนเลยนะฮะมืดๆแบบนี้ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วนะฮะปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดึงเอ้ยอุ้ยอุ้ยแพทริกมาอุ้ยอุ้ยอ้าปากด้วยยิงก่อนอืมงามไอ้เอ้ยเอออืออือโอเคเรียบร้อยเดินไปต่อนะฮะข้างหน้านี้ต้องมีแพทริก .exe อยู่แน่นอนนี่อ๋อไม่ใช่เรามาเก็บเป็นไม้นะแต่ว่ามันต้องมีอะไรอื่นซ่อนอยู่นี่ไงอย่าเพิ่งเกิดนะเก็บเลยปึ๊บอ่าแหละสวยแล้วไงต่อโอ๊ยมันบังหน้าจอรีบไปรีบไปอืมนั่นไงมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะผ่านตะดึบตะดึบตะดึบไปแล้ว bye bye คามุย เกือบไปแล้วดีนะที่เรามีพลังกริดมาระเบิด วางไปถอยไปไกลก่อน โอเคนะฮะโอ้ต่อไปเราต้องหาคุณเจเอ้ยตกอืมสปอนบ๊อบจู่ๆก็เดินมาเดินมาทักทายเรา เอา
Bye, have a great time.
สปอนบ๊อบดูไม่ทำอะไรเราเลยเนี่ยอ่าพูดเล่นนะฮะสปอนบ๊อบจ้องจะเล่นเราอยู่แล้วสปอนบ๊อบเดินช้านะฮะเก็บกุญแจก่อนปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็ยิงอืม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  อืมตายยิบตายเอ๊ะเดินเดินหนีหนีเจ้ายังไงเนี่ย อืมโอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ตรงนี้มีรูมุดไปดูหน่อย อ๋อเป็นอีกแค่อีกทางหนึ่งเฉยๆไปไข ปึ๊บ แล้วก็อู้ดูเหมือนอันนี้จะเป็นห้องของสปองบ๊อบนะแล้วเราก็เจอกับสปองบ๊อบอืมสวยที่นี่น่าจะหมกแล้วนะฮะเรากลับไปดีกว่าดูถ้าสปอนบ๊อบไม่น่าจะออกจากเขตตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วว่าแต่อันไหนคือทางที่เรามาอ่ะเดี๋ยวลองเปิดประตูดูหน่อย ปึ๊บ ประตูนี้ใช่ทางที่เรามาหรือเปล่าอ๋อใช่โอเคงั้นเราไปประตูทางนี้ดีกว่านะครับประตูทางนี้เป็นทางที่เรายังไม่ได้ไปเออ เออ เออทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นเออโอเคขึ้นแล้ว อ่ะเปิดจงเปิดเซซามีตรงนี้มีทีวีแล้วก็มีทาง ปึ๊บรับเทปแล้วก็ใส่เทป โอเค อืม อ้าวหวัดดีอแมนด้า อ้าว เฮ้ย อุ้ยนี่คือตัวจริงของอแมนด้าเนี่ยอ้าวแล้วเราก็ได้รับเบสอะไรก็ไม่รู้นะฮะจากการเปิดเทปอ่ะขโมยเทปเลยแล้วกันนะถ้าเราเก็บเทปได้อีกแล้วแสดงว่ามันต้องมี มีเอ้ย เอ้าสวัสดีนี่มันลาจากเทรคนี่นะแต่นายดูไม่ค่อยเปลี่ยนไปเลยเนี่ยแต่เรายิงก่อนปิ้วโอเค แล้วจากนั้นก็เก็บแฉลงแล้วก็งัด ปึ๊บ เอ๊บ แล้วไงต่อต้องหมอบคาเหรอไม่ได้ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งเอ้ยดิจิต ตกใจแล้วตีทีเดียวเลือดครึ่งหลอดเลย โอเค แต่ว่าข้างในนี้เราเข้าไปไม่ได้อ่ะ อืมมันติดอ่ะหรือเราต้องเก็บแฉลง ปึ๊บอ้าวเข้าได้นี่อ่าโอเคเข้าได้แล้วก็ ตรงนี้อุ้ยต้องใช้กุญแจทองนะฮะตรงนี้แล้วก็ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยตรงนี้ต้องใช้กุญแจชมพูแล้วข้างหน้าเหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าแป๊บเมื่อกี้ป้องกันตัวไปก่อนนะฮะตอนนี้มีกุญแจอุ้ยมีเทรคโอ้รอบนี้เป็นเทรคโหดด้วยแต่เราไม่กลัวหรอกอ้าวเวรกรรมประตูปิดแล้วอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา โอเคตุยไปรีบหาของรีบเก็บโกยมีอะไรเก็บโกยให้หมดปรับไปเปิดรีบไปรีบไปเช็คมาแล้ว โอเคดีนะที่เทรคมันออกจากห้องนี้ไม่ได้เปิดประตูแล้วเราก็จะเจอกับเทรคที่ตาแดงนะเช็คเวอร์ชันโฉดนั่นเองเช็ค .exe แล้วก็ต่อไปนะครับห้องกุญแจทองปึ๊บตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งอ๋อนี่ไงห้องนี้ เก็บลาของเชรคนะฮะโอ้เก็บง่ายเหลือเกินเออพอเราไม่ใส่ชุดกันผีแล้วรู้สึกว่าการเล่นเรารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเลยเนี่ยเอาแหละเราวิ่งดีกว่านะเพราะว่ายังไงลามก็วิ่งช้าแล้วใช่ไหมแล้วสรุปไอ้เทปนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันยังคงติดอยู่ในมือเรานะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีทีวีที่ไหนแล้วให้เราใส่บ้าง Pick the right one ตรงนี้คืออะไรน่าสงสัยจริง อ๋อเลือกกล่องกล่องนี้หรือกล่องนี้ดูเหมือนว่าลูกศรมันชี้มาสองอันนะ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเปิดชั้นสี่เปิดกล่องนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มีคำอะไรบอกกล่องนี้อาจจะไม่หลอกก็ได้นะก็ บางทีเนี่ยต้องการปืนไฟนะมันดีมากเลยนะโอ้ my god เจอกล่องกับดักโอ้ยตกใจอือกำลังหาทางไปอยู่รู้สึกว่า entity ใน map นี้โอ้ เอา เราข้ามหมึกดำไม่ได้สงสัยเราต้องใช้พลังกริดอ้าว Talking Ben ดักอย่างนั้นเหรอปึ๊บอ่ะยิงก่อนละกันอื้อยิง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 ปิ้ว โอเคเรียบร้อยหรือว่าหมึกดำๆเราจะผ่านไม่ได้นะฉะนั้นเราคงต้องกระโดดไปใช่ไหมปึ๊บโอ้ เอ๊ะแล้วตอนนั้นเราเดินผ่านยังไงหรือว่าเป็นเพราะพลังกิจ power เราทำให้เราลอยได้ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นชั้นล่างนะฮะ แบบนี้ยังมีชั้นล่างอีกเหรอหรือว่ามันเป็นด่านที่เราเคยไปแล้วมาเลือกกล่องกันต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้เราเลือกกล่องนี้แล้วโดนงับแต่ว่ากล่องนี้คือของจริงใช่ไหม อ่าจริงด้วย เอ้าเก็บไม่ได้เอ้ยเก็บไม่ได้เอ้า ไม่ถูกต้องเหรอหรือว่าเราต้องใส่เทป collect มัน collect ไม่ได้เราเก็บไม่ได้หรือเราเก็บไปแล้ว อยากรู้ว่าไอไอไอสิ่งนี้มันคืออะไรคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราเก็บไม่ได้อะทำไมเก็บไม่ได้หวัดดีเพื่อนเปิดกล่องนี้นี่นี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ไหนเก็บได้เปล่าอันนี้ ปึ๊บ แต่เราก็ไม่รู้กันนะว่าไอ้ที่เขามาเปิดกล่องนี้เขาจะเก็บได้หรือเปล่านะเก็บได้ไม่ได้ก็ช่างมันก่อนละกันแล้วตรงนี้มีกับดักมือดำๆมีลิฟต์อยู่เฮ้ยแต่ว่านี้มี มี Entity เวอร์ชันผู้หญิงนะครับ โอ้ เดินมาเจอพอดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้การตามหา Entity ต่างๆใน Backroom ก็ขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเคสำหรับการตามหา Entity ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าและเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรู้ชื่อ Entity ตัวไหนก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เพราะว่าบางตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรชื่ออะไรนะฮะเพราะว่ามันไม่มีคำอธิบายอะไรบอกเลยโอเคไงสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ